สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้หนูจะทำอะไรคะ
อัมปุกพัก
ปลูกผัก <laughs> ไม่ใช่ปลูกผักมาม่าจะพามาลดผัก อ่ะโอเค เอาไปตักน้ำมาน้ำอยู่ตรงไหนพาคุณผู้ชมไปดู พาน้องอเล็กเข้าสวนค่ะคุณผู้ชม พาคนเก่งของเราเข้าสวนนะคะ นี่ ตักน้ำอู้เอา โอ้ย ไม่ได้ น้ำแข็ง ถอยถอยถอยมาม่าจะหยิบให้โอ้ เอาถอยไปเดี๋ยวเปียก โอเคมาม่าจะดู ไปทางนู้น เอา เอามา <laughs> เอา <laughs> ตายตายตาย ว่าจะมาตักน้ำในแข็งไปลดผัก แข็งหมด เออ ไม่ได้แล้ว ผักก็หนาวหมดเลยลูก เออ ตายตายตาย
Where?
อือหือ เอา เอา โอเค มา ดู ตัวอะไรมันมาคุ้ยเขี่ยผักมามานี่
Ow.
โอ้ย
Ow.
นุ่น ไม้ดอก มาขุดกินไม้ดอกของ
Here.
มามาหมดเลย
I have enough, Mama. This to you.
เอามา มานี่มาม่าจะบอกให้ตักมานี่ นี่ ผักของเราอยู่ตรงนี้แห้ง โอเค ลดไปเลยไม่เป็นไร ผักแห้ง ผักคะน้าใบหยิกนะคะ คุณผู้ชมอยู่ในนี้เนาะ ส่วนพริกที่เกิดมาก็ตายหมดแล้วเพราะว่าหนาวเกินเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะหาเม็ดพริกมาหว่านอีกทีนะคะ มาหว่านใหม่เนาะ เพราะว่าถ้าใครจะเพาะเมล็ดก็คือสามารถเพาะได้แล้วช่วงนี้ แล้วก็อีกเดือนสองเดือนก็สามารถเอา ลงมาปลูกได้นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องเพาะต้นกล้าในบ้านได้แล้วนะคะ เพราะว่าจะรอเพาะข้างนอกก็คือไม่ได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ เป็นดอกแล้วก็สุกไม่ทันกินนะคะ เดี๋ยวก็จะหนาวมาอีกเนาะ อันนั้นอย่าไปดึง เดี๋ยวเขาเกิดอีกอย่าไปดึง ดึงพริกตรงนี้ อ่ะฮะ โอ้เคาะดินด้วยอือฮึ กูดมือหนึ่งหนูถืออันนี้ หนูดึงขึ้นแล้วก็เคาะอย่างนี้ อือหือ แล้วเราก็จะเอาแต่เศษไม้ออกลูก นี่นี่นี่ดึงก้อนนี้ แล้วก็เราจะเก็บไว้อย่างแบบนี้นะคะ นี่ข้างหลังนี่ เออ ดึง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  โอเคเคาะดินด้วย เออ good boy ว้าว เก่งมากลูกเก่งมาก นั่นแหละ ก็ดึงขึ้นอย่างนี้ เออ แล้วก็ใส่กระป๋อง ใส่กระป๋องไว้ เออ อือหือ แล้วก็เคาะเคาะเคาะ ง่ายไหม ดึงง่ายป่ะ อืม อย่างนั้นล่ะลูก ซุปป่ะ ซุปป่ะ เก่งเก่งแล้วก็ใส่กระบะ ใส่กระบะตรงนู้นข้างหลังหนู เออ เคาะดินออกให้หมด อืม อย่างนี้ อย่างนี้ เคาะดินออกให้หมดลูก อีกอีกอีกเยอะอยู่ ดินเยอะ เออ good boy อือหือ เสร็จแล้วหนูก็เอานี่เคลียร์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 ถม ถมอันนี้ไว้อย่างนี้ นี
Hier bitte.
่ กูดโอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้อย่าเข้าไปเหยียบทางนี้เอาถือกระป๋องมาถือกระป๋องอันนี้มา ถือกระป๋องนี้มาเออนั่นล่ะ อ่าฮะถือมาทางนี้ ถือไปทางนี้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  โอเค good boy คนเก่งของเราเก่งมากๆคุณผู้ชมโอ้วางลงวางลงวางกระป๋องลง วางตรงนั้นแหละเออเอา เห็นไหมนี่พริกเอาดึง หนึ่งสองสามโอ้ยโอ้ยอย่ามาทางนี้ขอร้องเถอะลูกเอ้ย เห็นไหมดอกไม้มาม่าเกิดเต็มอยู่เนี่ยเห็นไหมเอาออก เอาออกเออเอาออกใส่กระป๋องอย่ามาเหยียบตรงนี้ขอร้อง เออนี่ กำลังสวยๆเลยเขาขายแพงอยู่เด้อลูก ข้างหลังข้างหลังเอามาดึงเฮีย ดึงดึง
This one goes inside.
อืมดึงดึงแล้วก็เคาะด้วยเคาะดินด้วยเอาเคาะใส่นี่เคาะใส่อันนี้มาม่าเคาะใส่ เคาะ อ่ะฮะเคาะดินลงนี่เอออย่างนั้นแหละลูกเก่งมากลูกเก่งมาก อันนี้ก็ดอกไม้นะนี่เห็นไหมนี่ แต่ไม่รู้ว่าสีอะไรโอเค super good boy เอาใส่กระป๋องใส่กระป๋องข้างหลังโอเคแล้วไปดูตรงนู้นข้างหลังนู้นตรงนู้นตรงนู้น โอ้ตรงนู้นเยอะเลย นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอามาทางนี้ทางนี้ทางนี้เอากระป๋องวางตรงนี้ โอเค เอาเอาดึงดึงดึง หนูอย่าเดินไป หนูอย่าเดินไปลงป่าหญ้านะลูก
This.
อ่าใช่ใช่ดึงเลยเออเอาเคาะเคาะอย่างนั้นแหละเอออย่าไปเดิน
Oh, here.
อย่าไปเคาะดินออกข้างนอกสิลูกเสียดายดิน โอเค แล้วก็อย่าไปเหยียบข้างนอกนะนั่นไม้ดอกกำลังเกิดนะลูกนะ เอาไว้สวยๆโอเค Good boy
This, this can that was is nice.
อือหืออันนี้กำลังฟื้นลูกกำลังฟื้นเนี่ย
This or not.
อือหืออันนี้ไม่ใช่อันนู้นเออพริกพริกอ่ะฮะนั่นแหละเอาดึงเลย เคาะเบาๆ Good boy
But this right, this side to us go.
น่าน่าเราจะเอาดิน
See?
เอาดินเคาะลงตรงนี้แหละหนูก็มาทางนี้อ้อมมาทางหมามาทางนี้ อ้อมมาทางนี้ Good boy อือฮึ โอเค เอาไปเคาะลงเคาะลง เออเก่งมากเลยลูก อืมเอาเคาะเคาะเอาเคาะใส่ เออนั่นแหละ เคาะอีกเอออย่างนั้นก็ได้ลูก
Like this.
<laughs> ระวังเข้าบูทหนูนะ อือฮะ โอเคได้เปล่า อ่า อ่าอันนี้มาม่าจะบอกเอามาทิ้งตรงนี้ก็ได้มานี่ อันนี้เป็นเศษไม้เศษอะไรของเราเศษใบไม้อะไรนู่นนี่นั่นเอาไป ทิ้งลงเลย
You.
อ๋อเอาเอาเอา <laughs> อันนี้เป็นไม้ดอกค่ะคุณผู้ชม กำลังแตกออกแล้วนะคะนี่นี่
Oh, look!
โอ้
Look what they make.
โอ้ เอามา นี่เป็นไม้สีเหลืองของเรานะคะคุณผู้ชม เริ่มเกิดมาละแต่ว่าต้องค่อยๆทำเนาะ
Look, Mama.
ฮะ
Here, here, she in กระป๋อง
โอเค อ่า ตรงนี้เดี๋ยวคงให้น้องอเล็กช่วยไม่ได้
Mama กระป๋อง
อือฮึอือฮึ
กินกระป๋อง
โอ้กระป๋องทำไมลูก เออแตกหมดแล้ว เนี่ย ดอกเขาเพิ่งขึ้น ถ้าให้น้องอเล็กทำก็คือน่าจะหักหมดเนาะ เดี๋ยวจะให้เขาไปทำอย่างอื่น เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาทำตรงนี้นะคะ เพราะว่าดอกไม้เขาเกิดแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะยกกระถางทั้งหมดนี้ออกนะคะ เนื่องจากว่าข้างล่างเนี่ยจะมีไม้หัวที่เป็นไม้ดอกนะคะ ซึ่งเขาน่าจะเกิดแล้วล่ะนี่ เพราะว่าอ่าถ้าเบาออกเนาะ กระถางของเราทับถมอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ไม้ดอกของเราเกิดไม่ได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะยกกระถางออก อ่า เรามั่นใจแล้วว่าพริกของเราทั้งหมดเนี่ยคือตายนะคะ ไม่รอดเนาะ เดี๋ยวเราจะถอนอันนี้ออกแล้วก็เอาดินไว้ใช้นะคะ โอเค โอเค เรายกออกแบบนี้ นี่ แล้วก็วางตรงนี้ นี่ นี่เห็นไหมนี่ อันนี้สะระแหน่ เอามา เอาเอาใส่ป๋อง เอาใส่ป๋อง อือฮึเห็นไหมเนี่ย โอ้ย ไม้ดอกเกิดไม่ได้เห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่ เราต้องเอาออกนะคะ โอเค โอ้ยโอเค เดี๋ยวแม่มับ
I can put it inside the din.
เออเอาดินใส่ข้างใน ใช่ ถูกแล้วลูก เอาดินใส่ เคาะดีๆ โอเค เดี๋ยวมาม่าจะรีบทำเพราะว่าป๊าป๊าบอกกำลังเลิกงานเนาะ เที่ยงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของกันค่ะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเฝ้าเห็ดก่อน เดี๋ยวจะบ่แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแดดจะหมดก่อนตรงนี้ แดดเขาจะหมดไวเนาะ เฝ้าเห็ดก่อนที่จะออกไปซื้อของค่ะ โอ้โอ้โอ้อย่าไปแถวนั้นดอกไม้มาม่าฮัก เบิ้งค่ะพี่น้องไม่ดอกนะคะ เขาอยากเกิดเนาะ แม่จ๋าก็ลืมคือพ่อยกกระถางออกแต่ทีแรกๆนะคะนี่ เอากระถางมาม่าแตกหมดแล้วลูก ทำดีๆทำเบาๆเราต้องเอาดินไว้ใช้อีกนะลูกนะ ทำดีๆอือฮึอ่า พริกตรงนี้ ก็ถอนทิ้งเลยนะคะ เพราะว่า พริกเขาบ่เผ็ดค่ะพี่น้อง แม่จ๋าก็บ่อยากเอาไว้เนาะ แล้วก็บางต้นคือเหมือนเขาไม่ตายเขายังเขียวๆอยู่เด้ แม่จ๋าว่าเขาน่าจะเกิดแต่บางต้นอ่ะเขาแห้งแบบนี้เขาก็น่าจะตายเนาะ เหตุผลที่ว่าแม่จ๋าบ่ทันได้ดึงออกแต่กี้นะคะ แต่ที่แรกๆก็เพราะว่า เขายังไม่ตายนะคะ บางต้น บางต้นก็ตาย แต่คิดไปคิดมาคือพริกเขาบ่เผ็ดน่ะ เออเดี๋ยวค่อยปลูกเอาใหม่ดีกว่า ก็เอาออกเลยรื้อเลย ประมาณนี้เนาะเออ ต้องค่อยๆทำเดี๋ยวไม้ดอก อันนี้นะคะนี่ โอ้เสียงป๊าป๊ามาแล้วลูก เดี๋ยวป๊าป๊ากดออด ไปบอกป๊าป๊าไป หนู เสียงป๊าป๊ามา ไปบอกป๊าป๊าไปเดี๋ยวป๊าป๊ากดออดป๊า อยู่ทางนี้ <laughs> เย้ good boy เปิดป้ามาแล้วช่วยกันทำแป๊บเดียวค่ะคุณผู้ชม จะได้รีบออกไปซื้อของนะคะ
Den Müll da rein.
อันนี้แห้งๆป๊าป๊าบอกไม่เก็บ ทิ้งขยะไปเลย โอเค เดี๋ยวมาม่าจะเก็บกระถางเก็บดินไว้ใช้ต่อไปค่ะอ่ะฮะ
Hilfst du mir?
โอเค
Er hilfst du mir, Mama?
นะนะไม่ได้หรอกลูก เดี๋ยวมันทิ่มหนู
Du reinstehen, ist alles tot.
มานะนะ
Warte, ich heb die ein.
นะ
Jetzt auch.
เออ นั่นเอา
Nochmal.
ไม้แข็งเดี๋ยวจะทิ่ม <laughs> ทิ่มขา
Jetzt haben wir Platz.
เอ อ โอเค เอาเก็บใส่อีก อ่ะไปเลย ไปเลย go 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 <laughs> เย่เอาจอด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  ตรงนี้ด้วยนี่ อันนี้มันตายแล้วมั้งหมาม่าว่านี่ เอาตรงนี้ด้วย แล้วก็หนุนไม้ดอกของหนู ปลูกเกิดแล้วหนู
I look
โอเค เราจัดการตรงนี้แต่ว่าเราเอาเมล็ดหว่านก่อนให้เขาเกิด โอเค โอเค
Und
อือเก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์ก่อนลูก